สวัสดีครับ มาพบกันอีกครั้งนะครับกับรายการห้องฉุกเฉินต้องรู้นะครับกับผมหมอเจตนะครับผมเป็นหมอที่เชี่ยวชาญด้านห้องฉุกเฉินนะครับในวันนี้เราก็จะมาดูกันเรื่องของพิษที่เกิดจากแมงดาทะเลนะครับในช่วงนี้นะครับเป็นช่วงฤดูฝนก็จะมีแมงดาทะเลเยอะเลยนะครับแล้วก็จะมีคนนิยมมาบริโภคกันพอจะทราบได้ยินข่าวมาบ้างใช่ไหมครับว่าการที่บริโภคแมงดาทะเลบางชนิดเนี่ยโอกาสที่จะทำให้เสียชีวิตหรือว่าเป็นพิษได้นะครับวันนี้เรามาดูกันนะครับว่าพิษที่เกิดจากแมงดาทะเลนั้นคือพิษของอะไรบ้าง สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับผม มาดูในเนื้อหาอันแรกก่อนนะครับ ตัวแมงดาทะเลครับก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้นะครับ แมงดาทะเลน่าจะเคยรับประทานกันบ้างนะครับผมส่วนใหญ่เขาก็จะกินไข่แมงดาสวัสดีเช่นกันครับผม ทีนี้มาดูลักษณะของตัวนี้นะครับอันนี้เป็นสัตว์ทะเลนะครับตัวแมงดาตัวนี้เขาเรียกว่าแมงดาหางกลมครับก็คือแมงดาถ้วยตัวนี้คือเป็นตัวที่มีพิษนะครับ ลักษณะของแมงดาที่เป็นมีพิษเนี่ยเขาเรียกแมงดาถ้วยครับมันก็จะนูนๆขึ้นมาลักษณะเหมือนถ้วยครับเป็นแมงดาถ้วยแล้วก็หางของมันเนี่ยจะเป็นหางที่ลักษณะกลม ตัวหางมันจะกลมครับเขาก็เรียกว่ามันเป็นพิษนะครับ มาดูลักษณะแบบนี้นะครับในรูปแบบนี้ก็คือถ้าเราดูหางของมันนะครับถ้าเอาหางมันมาดูเนี่ยก็จะเห็นว่าหางมันเป็นท่อนกลมๆแบบนี้ครับอันนี้เป็นแมงดาหางกลมก็คือเป็นพิษนะครับที่เรียกว่าแมงดาถ้วยบางคนเขาก็เรียกว่า บางคนเขาก็เรียกว่าเป็นตัว ตัวแมงดาถ้วยนะครับเป็นตัวที่มีพิษนะครับ ทีนี้เรามาดูอีกตัวหนึ่งนะครับอันนี้เขาเรียกว่าแมงดาจานนะครับถ้าแมงดาจานเนี่ยหางมันจะเป็นเหลี่ยมๆแบบนี้ครับ ตัวนี้นะครับตัวมันจะเป็นตัวเหลี่ยมๆแบบนี้ครับหางเหลี่ยมก็แปลว่าตัวนี้กินได้นะครับแมงดาจานแล้วก็ลักษณะมันก็จะตัวแบนกว่า ทีนี้ถามว่าเออก็เราก็ถ้าจำก็คือถ้าตัวหางแหลมๆเนี่ยครับหางเหลี่ยมๆมันก็จะเหมือนกับช็อกโกแลตยี่ห้อหนึ่งนะครับก็คือกินได้อันนี้เป็นวิธีการจำนะครับแมงดาที่เป็นหางเหลี่ยมมันก็จะกินได้ แต่ทีนี้ถามว่าจากความรู้ส่วนตัวเนี่ยครับคงแยกไม่ได้ครับว่าแมงดาหางมันเหลี่ยมหรือหางมันกลมแต่ถ้าเวลาที่เราให้คำแนะนำใช่ไหมครับเราก็บอกว่าแมงดาถ้วยนะกินไม่ได้กินได้แต่แมงดาจานแล้วก็เราจะรู้ได้ไงว่าเป็นแมงดาถ้วยที่มีพิษก็ให้ดูที่หางมันนะครับถ้าหางมันกลมๆอย่างเงี้ยก็แปลว่ามีพิษแต่ถ้าหางมันเป็นเหลี่ยมๆก็แปลว่ากินได้ แต่ในทางปฏิบัติจริงก็บอกยากใช่ไหมครับเวลาที่เราไปกินที่ร้านอาหารเนี่ยครับบางทีเขาเอาตัวแมงดามาเสิร์ฟแล้วก็ตัวพิษของมันก็คือไข่แมงดาบางทีเขาเอาตัวพิษมาเอาแมงดามาเสิร์ฟใส่ใส่ตัวตัวตัวของแมงดาครับเขาก็เอาหางออกแล้วก็ไม่รู้ว่าหางกลมหรือว่าหางเหลี่ยมใช่ไหมครับหรือบางครั้งเนี่ยเขามีการทำยำใช่ไหมครับเขาก็เอาตัวไข่แมงดามาทำเราก็ไม่เห็นตัวแมงดาอีกครับก็ไม่รู้ว่ามันเป็นพิษหรือมันไม่เป็นพิษ มันก็แล้วแต่ร้านร้านค้าที่เขาเอามาทำนะครับ ทีนี้ถ้าหากว่าเราได้รับสารพิษที่เกิดจากพวกแมงดาทะเลนะจะมีพิษยังไงนะครับผม พิษที่ว่าเนี่ยก็เป็นพิษที่มีชื่อว่าเตโตโดท็อกซิน ก็คืออย่างนี้นะครับ เตโตโดท็อกซินเป็นพิษที่เกิดจากสัตว์ทะเลที่เป็นพวกแมงดา ซึ่งพิษเนี่ยก็พบร่วมกันนะครับเตโตโดท็อกซินเนี่ยนอกจากพบในแมงดาทะเลที่เป็นหางกลมใช่ไหมครับแมงดาตัวที่มีพิษ ก็ยังพบในปลาตัวนี้นะครับที่เรียกว่าปลาปลาปลากระเป้านะครับ แล้วก็ในปลาหมึกตัวนี้ครับ ปลาหมึกตัวนี้เขาเรียกว่า ring octopus ก็หมายถึงปลาหมึกที่มีวงแหวนเป็นสีน้ำเงินนะครับ เหมือนจะเรืองแสงสีน้ำเงินนะครับ ซึ่งจริงๆปลาหมึกตัวนี้นะครับ ตอนสมัยที่เรียนนะครับ ก็จะอยู่ในตำราเขาบอกว่าตัว ring ring blue blue ring นะครับ เป็นสีฟ้าเนี่ย octopus ที่มีวงแหวนเป็นสีฟ้าเนี่ย พบมากในแถวออสเตรเลียนะครับ เราก็ไม่คิดว่าจะมีในเมืองไทยนะครับ แต่ว่าก็มีข่าวใช่ไหมครับ เมื่อไม่นานมานี้ว่ามีคนพบตัวปลาหมึกที่เป็นวงแหวนสีน้ำเงินในเมืองไทย มันก็พบได้เหมือนกันนะครับ พยายามอย่าไปกินมันนะครับ มันก็จะมีสารพิษที่ชื่อว่าเตโตโดท็อกซิน ก็คือสรุปเรื่องของ วันนี้ที่เราคุยกันเรื่องสารพิษของสัตว์ทะเลนะครับ ก็เป็นสารพิษที่ชื่อเตโตโดท็อกซิน ก็จะมีในพวกแมงดาทะเล แล้วก็ปลาปลากระเป้า แล้วก็ตัวของปลาหมึกที่เป็นหมึกที่มีวงแหวนสีน้ำเงินนะครับ จริงๆหลักการเนี่ยมันบอกยากครับว่าแมงดาถ้วยเนี่ยหรือว่าแมงดาจานเนี่ยตัวไหนเป็นยังไง แล้วก็เวลากินมันก็บอกยากอยู่ครับว่าเรากินแมงดาถ้วยหรือว่ากินที่มีพิษหรือว่าที่ไม่มีพิษ นี่ก็ต้องระมัดระวังกันนะครับ ช่วงนี้ก็มีเป็นช่วงที่ฤดูที่แมงดามันวางไข่ครับ มันก็จะมีเยอะแยะในช่วงฤดูฝน ก็อาจจะมีคนไข้ที่มาเจอเราบ้างนะครับ เราก็ต้องรู้วิธีที่จะรักษาคนไข้นะครับ เรามาดูกลไกการเกิดพิษของเตโตโดท็อกซินนะครับ ในกลไกของการเกิดพิษ อย่างแรกก็คือรูปนี้นะครับ ถ้าหากว่าเราเข้าใจเรื่องกลไกการเกิดพิษเนี่ยครับว่ามันเกิดพิษตรงไหนเนี่ยเราก็จะจำอาการคนไข้และการรักษาได้โดยอัตโนมัติโดยที่เราไม่ต้องไม่ต้องจำอะไรซับซ้อนนะครับ มาดูนะครับมันก็จะออกฤทธิ์ตรงที่เส้นประสาทนี่แหละครับสารพิษเตโตโดท็อกซิน เริ่มแรกที่ตรงนี้ก่อนนะครับ ขอผมอธิบายรูปนี้ก่อนนะครับ รูปนี้ก็คือกล้ามเนื้อครับ ส่วนที่เป็นท่อนๆเนี่ยคือกล้ามเนื้อ เหมือนเวลาที่เราไปซื้อหมูครับ หมูเนื้อแดงก็คือกล้ามเนื้อของมัน กล้ามเนื้อนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับสีเหลืองที่วาดเนี่ยก็คือส่วนของเส้นประสาท ปกติแล้วเวลาที่กล้ามเนื้อขยับหรือเมื่อเราขยับแขนได้เนี่ยก็คือจากสมองสั่งให้แขนขยับใช่ไหมครับ สมองก็จะสั่งงานผ่านทางเส้นประสาทสีเหลืองเนี่ยครับเพื่อมากระตุ้นกล้ามเนื้อว่าตอนนี้ให้กล้ามเนื้อขยับ เส้นประสาทพวกนี้ก็เหมือนสายไฟครับ สายไฟบ้านมันก็มาต่อกับเครื่องใช้ไฟฟ้าก็คือกล้ามเนื้อ เพื่อให้มันมีการทำงาน ทีนี้เรามาดูให้ชัดเจนกว่านี้นะครับ เราจะขยายภาพตรงนี้นะครับ ดูตรงนี้นะที่เป็นสีเหลืองตรงนี้ครับ เราจะขยายให้ดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นตรงนี้นะครับ เส้นประสาทมันก็จะติดกับกล้ามเนื้อเองครับ แล้วมันก็จะสั่งการให้กล้ามเนื้อมีการทำงาน ถามว่าจะสั่งการได้ยังไง เขาก็สั่งการทางคลื่นทางพวกสารเคมีครับ อันนี้ผมขยายรูปให้ดูนะครับ เรารูปเมื่อกี้ครับที่ตรงกล้ามเนื้อก็เห็นว่าเส้นประสาทตรงนี้ครับเขามาสัมผัสกับกล้ามเนื้อ ส่วนสีแดงๆก็คือกล้ามเนื้อนะครับ แล้วก็เส้นประสาทเนี่ยจะปล่อยสารเคมี พวกโซเดียมปล่อยอะไรพวกนี้ครับ พวกอะซิทิลอะซิทิลโคลีนสารเคมีต่างๆ เพื่อกระตุ้นให้ให้กล้ามเนื้อทำงาน เรามาดูนะครับว่ามันปล่อยยังไง เราขยายภาพเลยนะครับ จะขยายตรงนี้ให้ดูนะครับ ถ้าเราเข้าใจเรื่องกลไกก็จะทำให้เรารู้รู้จักอาการนะครับ แล้วก็วิธีการรักษาได้ง่ายขึ้น อันนี้คือซูมเข้าไปลึกมากลึกที่สุดนะครับ เราจะเห็นว่าตรงนี้คือเส้นประสาทที่ว่านะครับ สีเหลือง แล้วก็ส่วนสีแดงตรงข้างล่างเนี่ยคือกล้ามเนื้อ ทีนี้มันก็จะมีประตูครับ เขาเรียกว่า receptor ก็คือกล้ามเนื้อเนี่ยมันจะมีตัวรับ มันก็ต้องมีตัวรับใช่ไหมครับว่ารับคำสั่งจากกระแสประสาทว่าทำงานก็ต้องมีตัวรับ ก็จะมีตัวนี้ที่เรียกว่าประตูสีม่วงเนี่ยครับเป็นประตูที่รับ ทีนี้เวลาที่กล้ามเนื้อทำงานเนี่ยสมองสั่งปุ๊บ กลไกการทำงานก็คือว่ากล้ามเนื้อเส้นประสาทเนี่ยจะทำให้โซเดียมครับ เกลือโซเดียมในนี้นะครับ เกลือโซเดียมต้องเข้าเซลล์ ลองดูใหม่นะครับ โซเดียมที่อยู่ตรงรอบๆนะครับ ถ้าหากว่าเกลือโซเดียมเนี่ยเข้ามาในเซลล์กล้ามเนื้อปุ๊บ กล้ามเนื้อก็จะขยับได้ มันเป็นกลไกการสั่งของเขาครับ เกลือโซเดียมเข้ามาในเซลล์ผ่านทางประตูสีม่วงนะครับ อย่างเกลือโซเดียมตัวนี้สีเหลืองมันเข้ามาในเซลล์ มันก็ผ่านทางประตูสีม่วง receptor ตัวนี้ครับ มันก็เข้ามาในเซลล์ก็จะกระตุ้นให้กล้ามเนื้อมีการบีบตัว แขนเราก็ขยับได้ตามปกติ อาการ ความรู้สึกเจ็บปวดมันก็เกิดขึ้นได้นะครับ ทีนี้ตัวเตตราโดท็อกซินนะครับ พิษของพวกแมงดาทะเลหรือว่าพิษของปลาปลากระเป้าเนี่ย มันก็ไปโจมตีตรงนี้ครับ ไปโจมตีที่ประตู ดังนั้นเนี่ยตัวโซเดียมหรือตัวสีเหลืองนะครับ เกลือโซเดียมก็เลยเข้าสู่กล้ามเนื้อไม่ได้ พอเกลือโซเดียมเข้าสู่กล้ามเนื้อไม่ได้เกิดอะไรขึ้นครับ กล้ามเนื้อก็ขยับไม่ได้ใช่ไหมครับ หลักการมันก็มีอยู่แค่นี้ครับ คือมันไปจัดการตรงประตูโซเดียม มันไปทำให้กล้ามเนื้อขยับไม่ได้ มันไปเวลาที่เรากินนะครับ สารพิษเตตราโดท็อกซินมันมาจับที่ประตูเนี่ยครับ พอจับสักพักหนึ่งประมาณสัก สองสาม วันเดี๋ยวมันก็ปล่อยเองครับ ก็คือว่ามันไม่ได้จับถาวรนะครับ พอมันจับพอผ่านไป สอง วัน สาม วันคนไข้อาการดีขึ้นพิษมันหลุดออกไป ประตูมันก็เหมือนเดิมโซเดียมก็เข้ามากล้ามเนื้อก็ขยับได้ ดังนั้นการรักษาคนไข้เราก็ได้นะครับ การรักษาคนไข้ที่โดนพิษของปลาปลากระเป้าหรือพิษแมงดาทะเลก็คือรักษาประคับประคองนะครับ เดี๋ยวเขาก็หายไปเองครับ เดี๋ยวอาการมันก็ดีขึ้นเอง ทีนี้เรามาดูนะครับว่าเส้นประสาทมีอะไรบ้าง คือเส้นประสาทของคนเราเนี่ยครับ นอกจากที่ที่กล่าวไปว่าทำให้แขนขยับได้ใช่ไหมครับ เส้นประสาทเนี่ยก็ยังที่ทำให้แขนขยับได้เนี่ยเขาเรียกว่ามอเตอร์ ก็คือเส้นประสาทสั่งการนะครับทำให้แขนขยับได้ เส้นประสาทอีกกลุ่มหนึ่งก็เรียกว่าเส้นประสาท sensory ก็คือใช้รับความรู้สึกครับ อย่างเช่นเราเวลาไปจับของเรารู้สึกว่ามันร้อนมันเย็น หรือว่าเรารู้สึกเจ็บปวดอะไรพวกนี้ก็คือเส้นประสาทความรู้สึกก็เป็นเหมือนกันนะครับ ทีนี้เวลาสารพิษที่ชื่อเตตราโดท็อกซินที่มาจากแมงดาทะเลหรือว่าปลาปลากระเป้าอะครับ มันไม่ได้เลือกอะครับว่ามันจะไปทำลายเฉพาะกล้ามเนื้อไม่ให้ขยับนะ มันทำหมดนะครับ มันก็ทำให้กล้ามเนื้อขยับไม่ได้ด้วย แล้วก็ความรู้สึกตามปลายนิ้วปลายตามปากตามลิ้นพวกนี้ก็จะน้อยลง ก็จะมีอาการชาใช่ไหมครับ ถ้าหากว่าพิษมันเยอะมากขึ้นนะครับ เซลล์เส้นประสาทพวกนี้นอกจากอยู่ที่กล้ามเนื้อแล้วมันยังอยู่ที่หัวใจด้วยนะครับ หัวใจก็เป็นกล้ามเนื้อแบบหนึ่งใช่ไหมครับ ตัวเส้นประสาทก็ไปเลี้ยงที่หัวใจด้วย ถ้าหากว่าพิษของเตตราโดท็อกซินเนี่ยหรือเรากินแมงดาทะเลเยอะครับ กินไข่มันเยอะมากๆเนี่ย มันก็อาจจะไปทำให้หัวใจเราเต้นผิดจังหวะหรือว่าหยุดเต้นได้นะครับ นี่ก็พอจะเข้าใจเรื่องกลไกนะครับ สรุปว่าพิษของเตตราโดท็อกซินเนี่ยมันไปจับตรงนี้ครับ มันไปอยู่ตรงเส้นประสาท ไปรบกวนไม่ให้เส้นประสาทส่งกระแสไฟฟ้าไปให้กล้ามเนื้อบ้าง ไปรบกวนไม่ให้เส้นประสาทส่งกระแสไฟฟ้าให้กับเซลล์ที่ทำให้รับความรู้สึก หรือว่าไปรบกวนไม่ให้เส้นประสาทเนี่ยส่งกระแสไฟฟ้าไปให้กับหัวใจนะครับ อาการก็เลยเป็นไปตามนั้น ถ้าหากว่าเราเข้าใจเนี่ยเราก็จะไม่ต้องจำอาการนะครับ เราก็จะจำได้เลย อาการที่กินนะครับ มันก็จะเกิดขึ้นประมาณสัก สิบ นาทีหรือ สี่สิบห้า นาทีครับ คือเรานั่งที่ร้านอาหารนะครับ ยังกินข้าวไม่ทันหมดก็เริ่มชาแล้วครับ เริ่มมีอาการพวกนี้ เริ่มมีอาการของพิษเตตราโดท็อกซิน พิษของมันก็เหมือนที่กล่าวครับ มันยับยั้งโซเดียมไม่ให้เข้าในเซลล์ประสาท ไม่ให้ออกมาทาง ไม่ ไม่ให้เข้าในเซลล์กล้ามเนื้อนะครับ ดังนั้นอาการแรกที่เกิดขึ้นนะครับ หลังจากที่กินเนี่ย อาการก็ง่ายๆเลยครับ คลื่นไส้อาเจียนท้องเสียเป็นเรื่องปกติมากครับ เพราะว่าเวลาที่เรา เวลาที่เรากินอะไรที่มันผิดสำแดงอะครับ กินอะไรที่เป็นสารพิษใช่ไหมครับ ร่างกายก็พยายาม อาเจียนออกมา อ้วกออกมา หรือว่ามีการท้องเสียเพื่อขับสารพิษอยู่แล้ว เป็นเรื่องปกติครับ คนไข้ที่กินแมงดาทะเลที่เป็นพิษนะครับ แมงดาถ้วยเนี่ย แล้วก็มีอาการคลื่นไส้อาเจียน ก็เป็นพิษเริ่มแรกนะครับ ถ้าหากว่ามากขึ้นเนี่ย คนไข้ก็จะเริ่มมีอาการลิ้นชา ชามือชาเท้า ถามว่าทำไมต้องชา ยังจำได้ไหมครับ ตัวเตตราโดท็อกซินเนี่ย สารพิษนะครับ มันไปทำให้เส้นประสาทออกปล่อยกระแสไฟฟ้าไม่ได้ ดังนั้นเนี่ย เหมือนที่กล่าวไปนะครับ เส้น เส้นประสาทที่นิ้วที่มือใช้รับสัมผัสพวกนี้ สารพิษเนี่ยมันทำให้เรารับความรู้สึกพวกนี้ไม่ได้ เพราะเส้นประสาทมันไม่ทำงาน ดังนั้นเมื่อรับความรู้สึกไม่ได้ คนไข้ก็เลยมีอาการชานะครับ เขาก็จะชาที่ไหนบ้าง ที่ลิ้นนะครับ เพราะว่ารับความรู้สึกที่ลิ้นไม่ได้ ชาที่รอบมุมปาก แล้วก็ชาที่ตามมือตามปลายเท้าพวกนี้ครับ ถ้าหากว่าเป็นมากขึ้นนะครับ มัน มันไม่ได้เกี่ยวแค่เฉพาะตัวที่รับความรู้สึกนะครับ มันมายุ่งกับกล้ามเนื้อด้วย ก็ทำให้กล้ามเนื้อคนไข้อ่อนแรงครับ ก็คือเรายก เริ่มยกแขนยกขาขยับมือไม่ได้ เริ่มนิ่งครับ แล้วก็บางทีก็ทำให้เรากลืนลำบาก คนไข้ก็จะกลืนลำบาก แล้วก็มีหนังตาตกได้นะครับ ก็เหมือนในรูปนี้ครับ รูปนี้ก็คือคนไข้ก็เริ่มมีหนังตาตกนะครับ แล้วก็เริ่มขยับปากไม่ค่อยได้ มีอาการชาที่รอบๆนะครับ ถ้าหากว่ามันเป็นมากนะครับ คือกล้ามเนื้อมันอ่อนแรงมาก ตัวที่เรากลัวนะครับ เราไม่ได้กลัวเรื่องปากชาใช่ไหมครับ เราไม่ได้กลัวว่าคนไข้จะลืมตาไม่ขึ้นนะครับ ที่เรากลัวคือว่าถ้าหากว่าสารพิษเนี่ยมันไปทำกับกล้ามเนื้อที่อยู่ตรงกระบังลมบ้าง ไปทำกับกล้ามเนื้อที่อยู่ตรงการหายใจแถวซี่โครงบ้าง คนไข้ก็หายใจไม่ได้นะครับ พอหายใจไม่ได้เขาก็อาจจะเสียชีวิตจากการหยุดหายใจนะครับ แต่ว่าเราก็มีวิธีแก้ใช่ไหมครับ เราก็ดูแล A B C D ถ้าคนไข้เริ่มหายใจไม่ได้ อย่างเช่น airway ครับ เพราะว่าบางทีพวก พวกหลอดลมหรือว่าพวกหลอดอาหารมันหย่อนมากครับ ช่วงปากมันหย่อน มันก็อาจจะไปอุดตัน ทางเดินหายใจคนไข้ได้นะครับ ซึ่งเราอาจจะต้องใส่ท่อช่วยหายใจใช่ไหมครับ ก็เป็น airway breathing ครับ การหายใจถ้ากล้ามเนื้อซี่โครงมันอ่อนแรงมาก มันหายใจเข้าไม่ได้ อย่างกระบังลมมันอ่อนแรง เราก็อาจจะต้องใส่ท่อช่วยหายใจ แล้วก็ใช้เครื่องช่วยหายใจ หรือว่าบีบแอมบูใช่ไหมครับ คนไข้ก็จะดีขึ้น เราก็บีบหรือก็ช่วยเครื่องเราก็ใช้เครื่องช่วยหายใจนะครับ เราก็หวังว่าภายใน สองถึงสาม วันเนี่ยพิษมันก็จะหลุดออกไปจากเซลล์กล้ามเนื้อนะครับ คนไข้ก็จะได้กลับมาหายใจได้เหมือนเดิม ต่อมานะครับ ถ้าหากว่าบางครั้งเนี่ยมันมายุ่งกับหัวใจใช่ไหมครับ พิษมันถ้าเกิดว่าเรากินปริมาณเยอะเลยครับ กินปลาปลากระเป้าหลายตัว กินแมงดาทะเลเยอะมากพวกนี้ครับ มันก็จะทำให้หัวใจเต้นผิดจังหวะได้ ทำไมมันถึงเต้นผิดจังหวะ ก็ที่กล่าวไปนะครับว่าเส้นประสาทเนี่ยมันก็ไปเลี้ยงหัวใจด้วย ถ้าหากว่ามันพิษมันไปรบกวนเส้นประสาทที่มาเลี้ยงหัวใจเนี่ยหัวใจก็จะเต้นผิดจังหวะ อย่างที่เรากล่าวไปนะครับ หัวใจมันก็มี เอส เอ node ใช่ไหมครับ ตัวสร้างกระแสไฟฟ้ามี เอ วี node เป็นตัวสร้างกระแสไฟฟ้า ถ้ามันไปกวนแถวๆนี้ครับ เอส เอ node เอ วี node หัวใจมันก็เต้นผิดจังหวะ หรือบางทีหัวใจมันก็ไม่เต้นเลยก็มีนะครับ ต่อมานะครับ ม่านตาคนไข้จะขยายนะครับ ถามว่าทำไมม่านตาขยาย เวลาที่คนเราม่านตาหลีครับ ม่านตามันหลีลงก็แปลว่ามันต้องใช้กล้ามเนื้อนะครับ คือม่านตามันจะหดได้เนี่ยมันต้องมีกล้ามเนื้อ กล้ามเนื้อมันทำงานทำให้มันหด แต่ว่าตอนนี้สารพิษเนี่ยมันไปกวนทำให้กล้ามเนื้อมันทำงานไม่ได้ กล้ามเนื้อที่ม่านตานะครับ ม่านตามันก็เลยขยายครับ จริงๆไปไปมาๆคนไข้จะเหมือนลักษณะเหมือนพิษตัวหนึ่งนะครับ พิษของงูเห่า ยังจำได้ไหมครับ จงเห่าสามที จงเห่าสามครา พิษของงูเห่าอะครับ เป็น neurotoxin พิษที่มีพิษต่อระบบระบบประสาทนะครับ คนไข้ก็มาได้เหมือนกันเลยครับ เวลาที่คนไข้โดนงูเห่ากัด ก็จะมาด้วยพูดไม่ชัดใช่ไหมครับ มีอาการลิ้นแข็งแล้วก็แบบหายใจไม่ค่อยได้ กลืนลำบาก การหายใจหยุดหยุดชะงัก พิษคล้ายๆกับงูเห่านะครับ แต่ว่างูเห่าเนี่ยมันไม่ได้มีพิษทำให้มีอาการชาใช่ไหมครับ ส่วนปลาปลากระเป้าหรือว่าแมงดาทะเลเนี่ยทำให้มีอาการชา อันนี้ก็คือพิษของมันนะครับ มาดูอีกทีนึงนะครับ ก่อนที่เราจะผ่านไป เราต้องจำให้ได้ครับ คือถ้าเราเข้าใจอ๋อว่ากลไกการเกิดพิษมันอยู่ที่ตรงนี้ครับ เส้นประสาทใช่ไหมครับ มีกล้ามเนื้อ แล้วก็พิษมันเกาะตรงเส้นประสาทส่วนปลายเนี่ย เส้นประสาทก็เลยส่งไฟฟ้ามาให้กล้ามเนื้อไม่ได้ แขนก็ขยับไม่ได้ เส้นประสาทก็ส่งมาให้ส่วนที่รับความรู้สึก อย่างเช่นความรู้สึกเจ็บปวดร้อนไม่ได้ คนไข้ก็ชา มันส่งกระแสประสาทมาเลี้ยงหัวใจไม่ได้ หัวใจก็เต้นผิดจังหวะ กลไกก็มีอยู่แค่นี้ครับ แล้วเราก็พูดถึงเรื่องของการคลื่นไส้อาเจียนมาแถม เป็นเรื่องปกติที่เรากินอาหารผิดสำแดงเราก็มีอาการคลื่นไส้อาเจียนนะครับ ทีนี้เรามาดูเรื่องการรักษานะครับ เราจะต้องทำยังไงบ้าง ตัวมันไม่มียาต้านพิษนะครับผม เราให้รักษาแบบประคับประคองเอาครับผม อย่างนี้นะครับ เวลาที่เรารักษาคนไข้ เราไม่ต้องกังวลนะครับว่าแมงดาที่เขากินมันเป็นพิษหรือมันมันไม่เป็นพิษนะครับ มันเกิดขึ้นอาการมาที่ห้องฉุกเฉินแล้วก็แปลว่ามันน่าจะมีพิษ เราก็ให้ดูแลแบบ A B C แล้วก็ D D ก็คือตัวที่เรียกว่า decontaminate นะครับ A คืออะไรครับ ห้องฉุกเฉินมาคนไข้เราตั้งสติก่อน A ก็คือ airway ครับ เหมือนที่กล่าวไปใช่ไหมครับ พิษของมันเนี่ยทำให้พวกหลอดลม พวกกล่องเสียง หรือว่าพวกอุปกรณ์ที่ช่วยในการหายใจ อุปกรณ์ที่อยู่ตรงคอเนี่ยมันหย่อนนะครับ อวัยวะในคอมันหย่อน โอกาสที่ลิ้นจะตกเข้าไปในปากก็ได้ใช่ไหมครับ คนไข้อาจจะหายใจไม่ได้ เพราะว่าลิ้นมันอุดอุดลิ้นมันตกลงไปในลิ้นในในในช่วงคอครับ เราก็อาจจะต้องใส่ท่อช่วยหายใจใช่ไหมครับ เพื่อดูแลคนไข้ แล้วก็ B ถ้า breathing ใช่ไหมครับ การหายใจ ถ้าหากว่าเริ่มระบบหายใจล้มเหลวครับ พิษของมันเนี่ยไปทำให้กล้ามเนื้อซี่โครงทำงานไม่ได้ครับ ก็ทำคนไข้ก็หายใจไม่ได้ เราอาจจะต้องใส่ท่อช่วยหายใจใช่ไหมครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็ใช้เครื่องช่วยหายใจไปช่วงหนึ่งเพื่อประคับประคองให้คนไข้ผ่านพ้นระยะที่เป็นพิษได้ครับ ซึ่งก็อาจจะเป็น สอง วัน สาม วันจนกว่าพิษจะหมด แล้วก็เขาอาจจะหายใจได้เองนะครับ ต่อมาก็คือ C ใช่ไหมครับ circulation เราก็ต้องให้น้ำเกลือใช่ไหมครับ เราก็หวังว่าน้ำเกลือที่ให้เนี่ยจะช่วยทำให้พาพาสารพิษของเตตราโดท็อกซินเนี่ยขับทางไตไปทางปัสสาวะออกนะครับ แล้วก็คนไข้กินไม่ได้อยู่แล้วครับ เพราะว่ากล้ามเนื้ออ่อนแรง เขาก็ต้องการพวกกลูโคสหรือว่าโซเดียมน้ำตาลพวกนี้เราก็ให้ให้ ไอ วี เขานะครับ ทีนี้ถ้าหากว่าพิษมันเยอะมากครับ กินเยอะบางทีความดันตกก็มีนะครับ ถามว่าทำไมความดันตก ก็เรื่องเดิมครับ หลอดเลือดคนเราก็มีเส้นประสาทไปเลี้ยงนะครับ เส้นประสาทที่คาโรติดหรือว่าเส้นประสาทที่ตรงแถวคอเนี่ยจะมีการควบคุมความดัน มันก็มีการดูว่าเส้นเลือดมันมันมีความดันเยอะไหมความดันน้อยไหมมันเหมือนเกมมาตรวัดน้ำครับว่าว่าความดันมันมากมันน้อย เราก็ใช้เส้นประสาทในการควบคุมเหมือนกัน ถ้าหากว่าพิษมันไปจับที่คาโรติดนะครับ ไปยุ่งกับกลไกเกี่ยวกับการควบคุมสมดุลความดันเนี่ยความดันคนไข้ก็ตกได้นะครับ เราก็อาจจะต้องให้น้ำเกลือด้วยความเร็วใช่ไหมครับ loading น้ำเกลือ มันก็กลับมาหลักสูตรเดิมครับ หลักสูตรโรงเรียน เอ บี ซี นะครับ เอ บี ซี จะมีเพิ่มก็เรื่องของคำว่า decontaminate decontaminate ก็หมายถึงการล้างพิษนะครับ เวลาที่คนไข้มานะครับ เราก็ใส่ เอ็น จี ใช่ไหมครับ เอ็น จี tube เพื่อที่จะล้างพิษแล้วก็ให้ activated charcoal ผงถ่าน แต่ว่าปัจจุบันนะครับเราก็พบว่าการที่เราจะใส่ท่อเข้าไปในในกระเพาะนะครับ เอ็น จี tube เนี่ยใส่ท่อทางจมูกให้มันล้างกระเพาะเนี่ยเราก็จะใส่แล้วก็ล้างกระเพาะเมื่อคนไข้กินมาประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ ถามว่าทำไม หนึ่ง ชั่วโมง อย่างเช่นคนนี้นะครับ ถ้าหากว่าเขากินพวกไข่แมงดาเข้าไปอยู่ในท้องเนี่ยครับ เราคิดว่าประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงเนี่ยสมมติว่ากินไปเมื่อชั่วโมงที่แล้วมาที่ห้องฉุกเฉินนะครับ พวกไข่แมงดามันก็อยู่ในท้องครับ เวลาที่เราใส่ เอ็น จี ใส่ท่อไปแล้วก็ล้างดูดเอาน้ำเกลือล้างออกเนี่ย เราก็คงจะล้างไข่แมงดาออกมาได้ใช่ไหมครับ แต่ถ้าหากว่ากินเกิน หนึ่ง ชั่วโมง กินมา สี่ ชั่วโมงเป็นต้นนี้ครับ มันไม่อยู่ในกระเพาะแล้วครับ มันลงไปลำไส้เล็กไปไหนแล้วไปหลายที่ ซึ่งตัวสาย เอ็น จี เนี่ยมันลึกไม่พอ เรามาดูชัดๆอีกทีนะครับ สาย เอ็น จี ที่ใส่มันจะอยู่แถวๆกระเพาะครับ ถ้าหากว่าอาหารมันอยู่ในกระเพาะมันก็ล้างออกมาได้ใช่ไหมครับเราคาดว่าประมาณหนึ่งชั่วโมงเนี่ยอาหารน่าจะอยู่ในกระเพาะ แต่ถ้าหากว่า ผ่านไปแล้วหนึ่งชั่วโมงครับมันลงไปในไส้หมดแล้วครับเราคงล้างอะไรออกมาไม่ได้ก็ล้างได้แต่น้ำที่อยู่ในกระเพาะเนี่ยดังนั้นเนี่ยถ้าเกินหนึ่งชั่วโมงก็ไม่จำเป็นต้องล้างก็ได้นะครับไม่จำเป็นต้องทำลาวาจไม่ต้องทำ irrigate เพื่อจะล้างท้องก็ได้นะครับแต่เราก็ต้องคุยกับคนไข้นะครับว่าเออเหตุผลอะไรที่เราไม่ทำการล้างท้องนะครับเพราะว่าอาหารเนี่ยมันผ่านไปทางลำไส้เล็กเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่าเราก็ยังมีข้อบ่งชี้ในการให้ผงถ่านนะครับที่เรียกว่า activated charcoal ก็คือผงถ่านในการดูดซับสารพิษนะครับถึงแม้ว่าเกินหนึ่งชั่วโมงก็ให้นะครับด้วยเหตุว่าเวลาที่ผงถ่านมันมันกลไกมันคนละแบบอะครับเวลาที่เราใส่ผงถ่านไปเนี่ยผงถ่านมันก็จะเข้าไปกระเพาะก่อนใช่ไหมครับแล้วผงถ่านก็จะค่อยเข้าไปลำไส้เล็กไปเรื่อยๆซึ่งเดี๋ยวมันก็ตามทันกันเองครับคือไอ้ตัวแมงดามันอาจจะไปอยู่ลำไส้เล็กส่วนนี้แล้วอะครับแล้วก็ผงถ่านมันก็ค่อยๆตามไปดูดซับเพื่อลดการดูดซับสารพิษของทำให้พิษของแมงดาทะเลมันเข้าสู่ในระบบทางเดินอาหารน้อยลงก็สรุปว่าถ้าหากคนไข้มาภายในหนึ่งชั่วโมงนะครับก็จัดเต็มนะครับใส่ เอ็น จี แล้วก็ล้างท้องซะด้วยน้ำเกลือนะครับแล้วก็จากนั้นก็ให้ผงถ่านแต่ถ้าหากว่าคนไข้มานานกว่าสี่ชั่วโมงแล้วครับก็อาจจะให้แค่ผงถ่านอย่างเดียวไม่จำเป็นต้องล้างกระเพาะก็ได้นะครับ ซึ่งการรักษานี้มันไม่มียาต้านพิษนะครับเราไปคิดว่าจะไปหายาต้านพิษมาฉีดต้านพวกแมงดาทะเลไม่มีนะครับมันก็จะดีขึ้นเองครับถ้าหากว่าเขาได้รับปริมาณที่ไม่เยอะและถ้าหากว่าพิษนั้นมันไม่ได้ไปกวนกับหัวใจนะครับ มันก็จะดีขึ้นเองนะครับจะเห็นว่าห้องฉุกเฉินเนี่ยสำคัญมากใช่ไหมครับคนไข้ที่กินแมงดาทะเลจะตายไม่ตายก็เพราะว่าอยู่ที่ห้องฉุกเฉินเนี่ยแหละครับสำคัญมากเพราะว่าชั่วโมงแรกเนี่ยที่คนไข้มาหาเราถ้าเขาเริ่มมีระบบการหายใจที่ล้มเหลวถ้าเราดูแลคนไข้ไม่ดีนะครับคนไข้ก็อาจจะเสียชีวิตไปหายใจไม่ออกครับเหมือนคนไข้หายใจไม่ได้ก็อาจจะตายไปแต่ถ้าเรามาที่ห้องฉุกเฉินเนี่ยคนไข้มาหาเราแล้วเราก็ตั้งสตินะครับเราใช้หลักการโรงเรียน เอ บี ซี ครับ เอ บี ซี ดี เราก็ดูแลไปเราดูแล airway คนไข้จะตายจากการหายใจก่อนเราใส่ท่อช่วยหายใจเขาเราให้น้ำเกลือเขาถ้าความดันตกคนไข้ก็อาจจะผ่านพ้นวิกฤตของภาวะพิษในในแมงดาทะเลได้นะครับ สุดท้ายนี้นะครับเรื่องของแมงดาทะเลเนี่ยถ้าถามว่าเวลากินเนี่ยมันบอกยากครับคืออย่างที่กล่าวไว้ว่าเราต้องถ้าแมงดาถ้วยกินไม่ได้แมงดาจานกินได้ครับจากประสบการณ์มันก็แยกยากอยู่ครับเรามาดูหางแมงดาว่าถ้าหางกลมกินไม่ได้หางเหลี่ยมกินได้มันดูซับซ้อนไปครับแล้วเราก็ไม่ได้เชี่ยวชาญเรื่องเรื่องของแมงดาทะเลใช่ไหมครับแล้วว่าเวลาที่เขาทำอาหารให้เราเนี่ยบางทีเขาก็ไม่ได้เอาตัวแมงดามาให้ดูเราก็ต้องระวังนะครับผม เอ็น จี เอามีคำถามนะครับถามว่า เอ็น จี ลาวาสกรณีที่กินกรดด่างหนึ่งชั่วโมงทำทำหรือเปล่าอันนี้ไม่ทำนะครับเป็นข้อห้ามนะครับ เอ่อจะให้ดูในรูปนะครับหมายถึงกินพวกกรดอย่างเช่นน้ำยาล้างห้องน้ำใช่ไหมครับหรือว่าพวกน้ำยาที่เอาไว้เป็นด่างบางอย่างน้ำยาน้ำยาล้างห้องน้ำหรืออะไรพวกนี้นะครับเราไม่เราจะไม่ทำไม่ทำการล้างท้องนะครับเพราะว่าอะไรนะครับเรามาดูกลไกของมันก่อนนะครับอันนี้คือระบบทางเดินอาหารนะครับเวลาที่เราเวลาที่คนไข้ถ้าหากว่าเขากินน้ำยาล้างห้องน้ำเป็นต้นหรือกินกรดกินโซดาไฟที่แรงๆที่เอาไว้ขัดส้วมเอาไว้ เอาไว้ทำให้ท่อระบายอุดตันมันแรงครับเวลากินเข้าไปเนี่ยมันจะทำลายหมดเลยครับอันนี้คือหลอดอาหารคนไข้นะครับนึกถึงว่ามันก็จะสุกไปหมดนะครับหลอดอาหารมันก็จะสุกมันก็มันก็ถูกทำลายไปหมดนะครับกระเพาะอะไรก็ถูกทำลายไปหมด ทีนี้ถ้าหากว่าเราใส่ เอ็น จี เข้าไปครับ คือตอนนี้หลอดอาหารไอ้หลอดอาหารมันบางมากเพราะว่ากรดมันเข้าไปทำลายการใส่ เอ็น จี เข้าไปเนี่ยอาจจะทำให้หลอดอาหารทะลุได้นะครับคือตอนแรกยังไม่ทะลุใช่ไหมครับคนไข้มาหาเราเขากินกรดเข้าไปยังดีเขายังโอเคหมายถึงหลอดอาหารเขายังไม่ทะลุนะครับพอเราใส่ เอ็น จี เข้าไปปุ๊บเนี่ยมันก็ต้องต้านใช่ไหมครับคนไข้ก็ดิ้นมันต้านมันอาจจะมีความเจ็บปวด มันก็อาจจะทะลุเข้ามาได้ครับทะลุเข้าไปในปอดทะลุในกระเพาะเรื่องยาวเลยครับถ้าหากว่าใส่ใส่ท่อระบายไปแล้วเนี่ย เอ็น จี แล้วปรากฏมันทะลุในปอดเนี่ยครับเราก็ต้องไปตามคุณหมอที่เป็น ซี วี ที ใช่ไหมครับคุณหมอที่เป็นด้านศัลยกรรมทรวงอกมาเปิดหน้าอกเพื่อจะไปเย็บซ่อมตรง เอ็น จี ที่เราใส่เข้าไปที่มันทะลุมาที่ปอดและยังไม่พอนะครับ เอ็น จี ที่ทะลุเนี่ยก็จะล่ากเอากรดที่อยู่ในหลอดอาหารหรือว่าด่างเนี่ยไปทำลายเนื้อปอดอีกทีนี้เรื่องก็ยาวครับเรื่องยาว ยกตัวอย่างเช่นถ้าหากว่าที่กระเพาะครับใส่ไปใส่มาทำให้กระเพาะทะลุคือกระเพาะมันบางมากมันถูกกรดไปกร่อนนะครับ กระเพาะทะลุอีกอ่ะเป็นเรื่องเลยครับก็ต้องไปตามคุณหมอศัลยกรรมมาผ่าท้องมาเย็บซ่อมกระเพาะแล้วยังไม่พอนะครับพวกกรดในกระเพาะก็รั่วเข้ามาในลำไส้ทำลายลำไส้ไปหมดอันนี้ก็แย่นะครับอันนี้เป็นจุดสำคัญนะครับถ้าหากว่าคนไข้ที่กินกรดหรือด่างเข้ามาเนี่ยเราห้ามทำ เอ็น จี ลาวาดห้ามห้ามห้ามใส่ เอ็น จี โดยเด็ดขาดผลเสียมากกว่าครับมากกว่าผลดีประโยชน์นี่แทบจะไม่มีเลยนะครับก็ไม่ควรจะทำนะครับก็ขอบคุณสำหรับคำถามนะครับก็เป็นสิ่งที่เราน่ารู้ในห้องฉุกเฉินที่เราต้องรู้นะครับผม อย่างไรก็ตามก็กลับมาเรื่องของแมงดาทะเลต่อนะครับถ้าหากว่ากินแมงดาทะเลก็ควรจะต้องระวังนะครับอย่างไรก็ตามถ้าคนไข้มาหาเราด้วยประวัติแมงดาทะเลเนี่ยเขาก็จะมีอาการชาใช่ไหมครับมีอาการกล้ามเนื้ออ่อนแรงเรากลัวอย่างเดียวครับเรากลัวว่าเขาจะหยุดหายใจเราก็อาจจะต้องดูแลเรื่องการหายใจนะครับมาดู A B C แล้วก็เลือกวิธีการทำ decontaminate ก็คือการล้างสารพิษนะครับ วันนี้ก็มาด้วยเรื่องสั้นๆนะครับเรื่องของแมงดาทะเลช่วงนี้ก็เอามาคุยกันเพราะว่าน่าจะมีคนไข้เยอะขึ้นนะครับเพราะว่าเป็นช่วงหน้าฝนคนก็นิยมจะรับประทานแมงดาทะเลมากขึ้นนะครับ ถ้าหากว่าชอบคลิปนี้นะครับก็สามารถกดไลค์กดแชร์แล้วก็โปรดติดตามได้ในครั้งหน้านะครับผมวันนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับไว้ครั้งหน้าพบกันใหม่นะครับกับรายการห้องฉุกเฉินต้องรู้กับผมหมอเจตนะครับขอบคุณที่รับชมทุกๆท่านนะครับสวัสดีนะครับแล้วก็พบกันใหม่นะครับผมขอบคุณครับ